สวัสดีครับ สวัสดีครับ สารพันคลิป อ่าเรามาอยู่วงจรจุดระเบิด คาวาซากินะครับ KR หนึ่งร้อยห้าสิบ SP นะครับ สวย ขอบคุณเอกสารข้อมูลดีๆ จากบริษัทคาวาซากิอินเตอร์ไพรส์นะครับปลวกแดงระยองอ่าซึ่งผมได้มาหลายสิบปีที่แล้วนะครับ อ่าเนื่องไปเยี่ยมชมโรงงานนะครับ อ่า รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นนี้ก็น่าจะยัง ลดทนนะครับ ทนทานนะครับคาวา น่าจะยังพอมี อ่า รถแรงนะครับ แรงมากเลยนะครับ รับรองไม่กล้าบิดสุดไมล์นะครับ ถ้ากล้าก็ ไม่นานนะครับ แล้วก็ผ่อนคันเร่งนะครับ แล้วแรงมาก เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั้งนั้นนะครับ ทุกค่ายนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีของคาวานี่จะเป็นกลไกนะครับทำให้ ความทนทาน จึงยาวนานนะครับ ไม่เป็นระบบไฟฟ้าเยอะเกินไปนะครับ ส่วนมากจะเป็นกลไก กลไกกิ๊บ การเปิดวาล์วการอะไรนะครับ มาดูวงจรจุดระเบิดนะครับ เป็นวงจรจุดระเบิดแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ คาวาซากิไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็ ถ่ายทอดแบ่งปันนะครับ ไปทำมาหากินแก้ปัญหาให้ตัวเองได้นะครับ แฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้มีเอกสารแบบนี้นะครับ เมื่อดูในวงจรแกะผมจะแกะออกมาเลยนะครับ ดูแล้วมัน อาจจะลายตานะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีค่าวัดคอย ท้ายคลิปนะครับ ล้อแม่เหล็กผลิตไฟขึ้นมานะครับ รุ่นนี้เป็น เอ ซี ซี ไอ กระแสสลับนะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับจุดระเบิดแบบกระแสสลับนะครับ แล้วก็จะมีขดลวดขดสตาร์ทนะครับ สายไฟขึ้นมาผ่านแจ็คก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับ ดำขาวนะครับ ดำขาว ดำขาวไปนี่นะครับ ไปที่คอยหัวเทียนเลยนะครับ คอยหัวเทียน ก็จะมีวงจรอยู่ข้างในนะครับ เป็นกล่อง ซี ไอ ในตัวนะครับ แล้วก็จะไป ต่อขนานกันไป สวิตช์แฮนด์ข้างขวาสวิตช์ดับเครื่องนะครับ แล้วก็ไปดับที่สวิตช์กุญแจอีกจุดหนึ่ง ดับเครื่องได้สองจุดก็คือต่อลงกาวที่ดำเหลืองนั่นเองนะครับ เพื่อหยุด ไม่ให้ไฟฟ้าวิ่งไปที่คอยนะครับ ไฟฟ้าก็จะวิ่งหา ground ก่อนนะครับ ผมแกะวงจรออกมานะครับ จะสังเกตว่ารุ่นนี้ไม่มี pulser coil นะครับ แต่ จะใช้คอยสตาร์ทอยู่ในตำแหน่งที่ล็อกมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าจะติดตรงไหนก็ได้นะครับ คอยสตาร์ท ก็คือล็อกตำแหน่งไว้แล้วนะครับ ก่อนศูนย์ใต้บน กี่องศากี่องศาก็ว่าไปนะครับ เข้าใจนะครับ ผมแกะวงจรออกมาเฉพาะวงจรจุดระเบิดนะครับ ในเอกสารไม่มีบอกแยกนะครับ มีแต่วัดคอยเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ วัดคอยค่าของการวัดคอย กาว กราวคาวาซากิคือดำเหลืองนะครับ ไฟที่ผลิตขึ้นมาจากคอยสตาร์ทเนี่ยครับ ดำขาวนะครับ ก็จะวิ่งมานี่นะครับ มาที่คอย หัวเทียนนะครับ แล้วก็ลง ground จุดออกประกายไฟที่หัวเทียนนะครับ เขาก็จะต่อสามแยกดำขาวยังเป็นดำขาวอยู่นะครับ เจอสายดำขาว มันก็จะไปที่สวิตช์แฮนด์ข้างขวา เส้นหนึ่ง ไปที่สวิตช์กุญแจเส้นหนึ่ง เจอดำขาวที่สวิตช์กุญแจนั่นหมายความว่าไฟมาจากคอยสตาร์ทนะครับ เพื่อรอลง ground ดำเหลืองนะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ ไม่ให้ลง ground นะครับ เปิดทั้งสองตัวก็จะเป็นไฟก็จะวิ่งมาที่ คอยหัวเทียนแทนนะครับ ก็ทำให้หัวเทียนมีประกายไฟนั่นเอง ปัญหาที่พบ แก้ไขง่ายๆเลยนะครับ ไฟทำไมไม่ออกหัวเทียน อันดับแรก ถ้ามีแจ็คสวิตช์แฮนด์นะครับ ถอดออกก่อน สวิตช์กุญแจถอดออกก่อนนะครับ บางทีมันเป็นตะกัน มันหลอกเรานะครับ มันลง ground ได้ เปิดก็จริงแต่ลง ground ได้ เราตัดปัญหาเลยถอด ถ้าถอดแล้วมีไฟออกหัวเทียน ก็แสดงว่าช็อตตัวไหนตัวหนึ่งช็อต ถ้าถอดแล้วไม่มีนะครับ เราก็วัดไฟจากคอยสตาร์ทนะครับ ด้วยวัดแบบบ้านๆเรานะครับ อย่างที่เคยดูหลายคลิป ถอดแจ็คออกมาแล้วทำสายไฟแบบนี้นะครับ ส่วนมากคอยสตาร์ทหลายๆค่ายเขาจะทำเป็นแจ็คตัวเมียนะครับ ถอดแจ็คออกแล้วเครื่องมือพิเศษที่ทำขึ้นมานะครับ สายไฟธรรมดานะครับ ใส่แจ็คตัวผู้ เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้เท้า สตาร์ทนะครับ ถอดหัวเทียนออกก่อนก็ได้ครับ จะได้เบาแรงนะครับ แล้วอีกปลายสายด้านนี้ก็เขี่ยลง โครง เขี่ยลงโครงที่ไม่มีสีนะครับที่เป็นโลหะนะครับ เพื่อจะให้มันไปโดนดำเหลืองนั่นเองโดนกราวนะครับเขี่ยเขี่ยตรงไหนที่มั่นใจว่าไม่มีสี จะมีไฟกระโดดแป๊บๆนะครับ นั่นแสดงว่ามีแรงนะครับเพียงพอ แต่ใช้มัลติมิเตอร์วัดก็ได้นะครับแต่ว่ามันยังไงล่ะครับ กี่โวลต์กี่โอห์มกันแน่บางทีก็มีโวลต์นะครับไม่มีกระแสไม่มีแรงเคลื่อนนะครับไม่มีแรงดันไม่มีกระแส อ่าแต่อันนี้ ถ้าหากอ่ามันกระโดดนะครับ spark ดูดนะครับดูดอ่าไม่ถึงกับตายนะครับ อ่าเราจับแต่สายอย่างนี้แล้วเขี่ยนะครับ อ่าก็มีไฟก็คือจบเลยนะครับโอเคคอยสตาร์ทไม่มีปัญหานะครับ จุดต่อไป นะครับ คอยหัวเทียนเนื่องจากว่ามีวงจรซีไดอยู่ในตัวนะครับ ก็จะ ชำรุดได้นะครับ ก็ส่วนมากก็เปลี่ยนนะครับ อาอาจจะขี้เกียจเช็คนะครับแต่ว่าท้ายคลิปจะมีวิธีเช็คนะครับ ก็ส่วนมากก็เปลี่ยนเพราะว่ามีสายไฟแค่เส้นเดียวเข้าไปนะครับ วิธีการเช็คเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดเอกสารให้ดูเลยนะครับแล้วก็ค้างไว้ อ่านี่นะครับวิธีการเช็คคาวาซากิเขาให้มาอย่างนี้นะครับ คุณต้องมีมัลติมิเตอร์นะครับแบบเข็มนะครับ แบบเข็มน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ มีมีตารางแบบนี้นะครับ เอาค้างไว้เลยนะครับค้างไว้เลยดูค่ามันนะครับ มีมัลติมิเตอร์แบบเข็มแบบนี้นะครับ เราปรับ selector มาที่ตามเอกสารบอกว่าคูณ หนึ่ง เค นะครับ อ่านี่นะครับ หนึ่ง เค แล้ว อ่าก็ใช้สายมัลติมิเตอร์นะครับ อ่าบวกลบ อ่าจิ้มให้ถูกขั้วตามตารางนะครับ คุณอาจจะตีตารางแล้วก็วัดคอยหัวเทียนนะครับเพราะว่าคอยหัวเทียนมี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างใน อ่าเห็นไหมครับมีขั้วบวกขั้วลบ อ่าอันนี้ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวก ขั้วลบ อของมัลติมิเตอร์ลบก็เป็นดำ แดงบวกนะครับ จุดที่วัดนะครับ มีอะไรบ้างครับ A B C A B C A B C คืออะไรนะครับ มาดูรูปนี้นะครับ รูปคอยนะครับ คอยหัวเทียนนะครับ A ก็คือขั้วสายไฟเข้านะครับ ดำขาวนะครับ B ก็คือขั้วกราวนะครับ ขั้วแกนกลางเนี่ยครับ C เราถอดปลั๊กหัวเทียนออกนะครับ นี่นะครับ C ถอดปลั๊กหัวเทียนสายที่ไปหัวเทียนนะครับ ก็มีสามขั้วแบบนี้ อ่านะครับ อ่าดูนะครับ A กับ A ก็ไม่มีค่าไม่มีอะไรนะครับ A กับ B อ่า A กับ B ก็คือนี่ กับนี่นะครับ สายไฟเข้ากับขั้วกราวนะครับ ก็จะได้ค่าอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ถึง หกจุดเก้า กิโลโอห์มนะครับ ตั้งเข็มมิเตอร์ให้ถูกนะครับ คูณ หนึ่ง เค นะครับ นี่นะครับ คูณ หนึ่ง เค โอห์มนะครับ ได้ สองจุดหนึ่ง ถึง หกจุดเก้า วัด A กับ B นะครับ A กับ C A กับ C สิบ นะครับ สิบ กิโลโอห์มถึง สิบเก้าจุดห้า กิโลโอห์มนะครับ อ่า ต่อไปวัด B กับ A Infinity นะครับ เต็มสเกล นะครับ เข็มตีเต็มสเกลนะครับ Infinity คือวัดค่าไม่ได้เยอะมากนะครับ B กับ C ห้า กิโลโอห์มถึง แปดจุดหนึ่ง นะครับ อยู่ระหว่างนี้นะครับ ห้าถึง แปดจุดหนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ ต่อไปวัด C C กับ A Infinity นะครับ C กับ B นะครับ เหมือนกัน ห้าถึง แปดจุดหนึ่ง กิโลโอห์ม ก็คือ ถ้าได้ตามนี้ นะครับ คอยหัวเทียนไม่เสียนะครับ ถ้าคุณอยากวัดนะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยวัดกันแล้วครับ พอเช็คคอยสตาร์ทไม่เสียแล้วก็ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนคอยหัวเทียนเลยนะครับ อพอเป็นประโยชน์เป็นแนวทางครับสำหรับคาวาซากิรุ่นนี้นะครับ ที่ไม่มี pulser coil ไม่มีอะไรให้ซับซ้อนนะครับ ง่ายๆนะครับ อขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับคาวาซากิใกล้จะหมดนะครับ อีกไม่กี่รุ่นตามที่มีเอกสารนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ